สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบ 2 ตัวล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตรครบ 2 ตัวล่าง งวดนี้อาจารย์อาจจะวางให้ด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรก็คือ ครบล่างนะคะ ชุดครบล่างขอรวยด้วยคนกับครบล่างชุดครบล่าง JTS 9 นะคะ อาจจะวางแค่ 2 สูตรนี้เท่านั้น นี่เรามาดูสูตรครบล่างของชุดขอรวยด้วยคนนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเก็บคำเตือนก่อนนะคะ เตือนทุกครั้งก่อนที่เราจะชมคลิปต่างๆกัน ครบล่างนะคะ ชุดขอรวยด้วยคน สูตรนี้แล้วก็ชุดนี้เป็น ระยะยาวนะคะ อาจารย์เริ่มคำนวณไว้นะตั้งแต่งวดที่ออก 21 นำมาฝาก FC ของทางช่องจากเล่มนะคะ B2 งวดที่ 1 นะคะ วิธีการคำนวณนะก็ไม่ยากอะไรนะคะสำหรับครบล่างนะคะ ชุดขอรวยด้วยคนนี่นะคะอาจารย์ก็บวกมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ จะมี 0 1 2 บวก 4 เป็น 6 บวก 1 เป็น 7 บวก 1 เป็น 8 แล้วก็ 8 กับ 6 นะคะเป็น 14 จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด 7 ตัว จะไม่มีอยู่ใน 3 ตัวนะคะ3 ตัวที่ว่านี้เดี๋ยวเป็นเลขอะไรบ้างเนาะตัว number no เราจะไม่ใช้เลยนะคะสำหรับงวดนี้ลองมาวัดใจนะคะ แล้วก็วัดดวงกันที่ ชุดขอรวยด้วยคนนะคะ เนื่องจากงวดที่แล้วนะ แม้จะเป็นสัญจรของจังหวัดตราดเนาะขอรวยด้วยคนก็เอาชนะได้นะคะก็เพราะฉะนั้นเราจะตามสูตรนี้แล้วกัน เป็นสูตรหลัก หลัก 10 หลักหน่วยล่างจะต้องอยู่ใน ข่ายของเลขเหล่านี้เลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวค่อยมาดูงวดสุดท้ายนะว่าเลขที่เราจะไม่ใช้คือเลขอะไรบ้าง เรามาดูงวดแรกเลย 21นะคะเลขที่ออก ตรงนี้เลยใกล้ๆกัน 21 ทำแบบนี้ไปแล้วกันนะ 21แยกสีไปเลยเนาะ จะได้รู้ว่ามันชอบมาข้างหน้าข้างหลังอะไรไง 21 แบบนี้เลย งวดแรก ต่อไปงวดที่ 2 งวดที่ออก 51 เลขที่คำนวณมาก็มี 3 4 5 9 0 1 7 5 แล้วก็ 1 แบบนี้เลยค่ะ 5 1 ต่อไปงวดที่3งวดที่ออก21เอ้ย23นะคะท่านผู้ชม23จะมี1 2 3 7 8 9 5 2 3อย่างนี้ ต่อไปงวดที่4งวดนี้ออกมาที่51 51รอบ2นะคะ3 4 5 9 0 1 7นี่ค่ะ51ต่อไปงวดที่5เลขที่ออก50คำนวณมาได้8 9 0 4 5 6 2 50อยู่ตรงนี้ ต่อไปงวดที่6งวดที่ออก54เลขที่คำนวณมาได้คือ3 4 5 9 0 1 7งวดที่7ออกมาที่32มี5 6 7 1 2 3 9 3และ2ต่อไปงวดที่8เลขที่ออกนะคะ36นี่ค่ะ36ต่อไปงวดที่9ออกมาที่85 8 9 0 4 5 6 2 8อยู่นี่แล้ว5อยู่ตรงนี้นะตรงๆกันเลย ตรงกับงวดเก่าที่มันเข้า8 5งวดที่10 06มี4 5 6 0 1 2 8 สูตรแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราชอบเราก็แค่กลับตัวนะ แต่ถ้าเราดูหลักสิบ อาจารย์คิดว่าแนวทางของหลักสิบนะน่าจะเป็นเลขคี่นะคะเลขคี่0 1 2 6 7 8 4ออก8 7 8 7เนาะ ไม่ค่ะ8 7หลักสิบเลข8นะ8 7วันที่12 4 5 6 0 1 2 8ออกมาที่20ยังอยู่ใน ข่ายของ7ตัวนี้เนาะ2 0 20เลยเนาะต่อไปงั้นวันที่13ได้ล็อกเดียวกันนะ4 5 6 0 1 2 8ออก0 6 0ตรงๆกันนี่แหละแล้วก็6ตรงนี้06ถ้าเรามีหลักยึดนะคะในใจว่าเราจะชอบสูตรไหน เราก็มุ่งไปที่สูตรนั้นเลยนะคะแล้วพยายามหา ตัวเลขนะจากปักหลักอะไรต่างๆมาแล้วเราเวลาเราไปคำนวณสูตรอื่นเลขที่ไม่มีอยู่ในสูตรนี้เราจะตัดทิ้งเลยนะคะ เราจะเอาเลขที่มี ก็เราก็มีโอกาสทำไปเรื่อยๆจนกว่ากองสลากจะประกาศเนาะทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะคะท่านผู้ชม91เนาะ งวดนี้นะ91ก็มี9 0 1 5 6 7 3 9อยู่นี่แล้ว1อยู่ตรงนี้นะ ต่อไปนะงวดที่15 2 3 4 8 9 0 6ออกมาที่2 6 2และ6หัวท้ายเลยเนาะคุมเลยค่ะ คุมเลข7หลักนี้ไว้เลย2แล้วก็6ต่อไปขยับเป็นงวดที่16 3 4 5 9 0 1 7ออก5 0 5อยู่ตรงนี้0อยู่ตรงนี้50โอเค ต่อไปงวดที่17 5 6 7 1 2 3 9นะ3บวก6นะเป็น9ออกมาที่6 3ยังอยู่ ในล็อกของครบ2ตัวล่างนะชุดขอรวยด้วยคนอยู่นะคะก็ยังเข้าอยู่ที่6 3 6 3ต่อไปงวดที่18 3 4 5 9 0 1 7นะคะสำหรับสูตรนี้อาจารย์วางให้นะคะใครใช้สูตรนี้ก็อาจจะมีโอกาสถูกเพราะว่าแต้มก็เข้าด้วยเนาะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันนะสำหรับงวดนี้เนาะ3 1 3 1ยังโอเคอยู่นะ ยังไม่ต้องไปคำนวณสูตรครบล่างสูตรใหม่ๆเนาะอันนี้เราลองใช้สูตรเก่าๆแล้วไล่ ลายเลขแล้วก็ดูแต้มดูอะไรแล้วมันก็จะทำให้เราได้น้อยชุดลงไป แล้วทุกตัวเลขที่เราจะจับขอให้มันอยู่ในครบ ในเด่นล่างด้วยนะคะเด่นล่างต้องติดเด่นล่าง อาจารย์จะคัดเลือกเด่นล่างแบบ4ตัวเดินดีระยะยาวมานะอย่างเช่นนะคะ T2 B7 แล้วก็เล่ม98แบบนี้เป็นต้นนะคะ นี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้ก่อน เป็นงวดที่19นะคะตัวเลขที่อาจารย์คำนวณมาได้ก็คือตามนี้เลยนะคะ งวดที่19คำนวณมาได้ที่เลข9 9 0 1แล้วก็บวก4เป็น5 5แล้วก็6 7 7กับ6ก็เป็น13 9 0 1 5 6 7 3อยู่ในนี้เลยนะคะตัวเลขที่เราจะไม่ใช้นะคือ number no เลยเนาะ จะ ไม่ใช้เลย ถ้าเราคิดว่าสูตรนี้จะเข้านะฮะ เราก็ เลือกตัวเลขที่ ไม่ชอบก่อนนะคะ คือไม่เอาเลย ลองดูเนาะลองลุ้นดูสักงวดหนึ่ง อ้าวปากกาอาจารย์หายแป๊บนะ ทำอยู่คนเดียวเนี่ยเนาะ เอาสีอื่นก็ได้ ตัวไม่มี4นะ4เราจะไม่ใช้นะ4 5 6 7 8 9 0 2นี่ มีอยู่สูตรหนึ่งเนาะคำนวณมาได้25อาจารย์ไม่เอาเลยนะทิ้งเลย25ตัวเดียวด้วยนะแต้ม7แต้มได้ด้วย แต่ว่ามันติดเลข2นี่แหละเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในครบ ลองดู ถ้าเราเอาแบบสเปะสปะเพราะสูตรแต่ละสูตรมันเข้าที่31เวลาเราคำนวณมางวดที่เราจะใช้เนี่ยเลขมันจะกระจัดกระจาย ตัวเราเองเราต้องมีหลักยึดนะคะ ว่าเราจะ ชอบสูตรไหนอ้าวตอนนี้อาจารย์ตัดสินใจชอบสูตรนี้แหละขอรวยด้วยคนนะขอรวยด้วยคน นี่ค่ะ ฝากช่องนิดนึงเนาะ Me De Channel อาจารย์นั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ วันไหนไม่ได้ทำก็อาจจะติดธุระบ้างอะไรบ้างเนาะ เราจะไม่ใช้4 8แล้วก็2ในสูตรอื่นๆนะในสูตรอื่นๆถ้าเราไปคำนวณเจอ4 8 2 แล้วเราตัดสูตรที่มันเราคำนวณมาได้แล้วก่อน482ไม่มีเนาะ482อันนี้ก็ไม่มีเลยอาจารย์เราคิดว่าน่าจะเอาอยู่แล้วก็น่าจะเข้าต่อด้วย จะเป็นตัวไหนแหละในจำนวนหมดนี่ขีดไปขีดมาเป็นรอยเลย เราได้ตัวเลขแล้วเรานำตัวเลขทั้งหมดเลยค่ะมาจับเป็นคู่ตรงนี้เลย แบบนี้เนาะ ก็คือ901 5 6 7แล้วก็3ใช่ไหม ตามนี้เราจับหมดทุกตัวเลย ยังไม่ต้องตัดตัวดับออกเดี๋ยวเรามาเล็งกับเด่นเนาะ ตัวดับก็จะมีอย่างเช่น4ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วเลข4 3บวก1เป็น4แล้วก็มี1บวก1เป็น3 3กับ3เป็น6ก็จะมีตัวนี้อ่ะถ้าติดตัวนี้ก็จะไม่ค่อยสวยนะเลข6แต่ก็ไม่แน่เอาไว้ก่อน แล้วก็ ดับระยะยาว อาจารย์เขียนไว้ให้แล้วแต่ไม่รู้อยู่ในสูตรไหนแต่ไม่เป็นไรเนาะมันไม่จำเป็นก็ได้นะเดี๋ยวเราเอาเด่นเป็นหลัก แต้มที่อาจารย์จะใช้ในการวัดดวงงวดนี้ก็คือแต้มระยะยาวใช้สูตรเดียวนะ ก็คือ4 5 6 7 8 2ระยะทั้งหมดก็41งวด งวดนี้เป็นงวดที่41นะ41งวดแล้วก็คือ4 5 6 7 8 2นี่เรามาดูตัวแรกเลยคู่แรกก็คือคู่90ไม่มีนะตัดออกไปเลยเนาะ แต้ม9ไม่มีนะแต้ม0 9บวก1เป็น10ไม่มี9 5เป็น14มีนะอาจารย์จะดูก่อนว่ามี9มี5มี9มี5มี9มี5ไม่มีอยู่ตัวหนึ่งเนาะ ไอ้สูตรเด่นล่างระยะยาวมันน่าจะเป็น0 3 6มันไม่ติดนะเดี๋ยวอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นสำรองนะใครชอบตัวนี้ เกือบจะได้หมดทุกสูตรนะแต้มได้แต่เด่นไม่ครบ9 6 9 6 9 6มี9มี6มี6ไม่มีที่2 3 5 8อันนี้ก็คือไม่มี3กับ5คิดว่าสำรองนะ9 6ได้แต้มอยู่นะแต่ไม่ตัดนะ แต้ม5 9 7เป็น16นะได้แต้มเนาะมันจะมีแต้มอะไรมาแต้ม4แต้ม5แต้ม6 9กับ7เป็น16มี9มี9อันนี้ไม่มี9 7นะมี7ไม่นี้ไม่ครบ9 7เป็น16นะ โอเคสำรองนะ ล็อกมันไม่ค่อยครบเท่าไหร่9 3เป็น12แต้ม2นะแต้มได้ มี9มี9มี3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 เอาตัวนี้สวยค่ะท่านผู้ชม9 3 3 9ชอบก็แค่กลับตัวนะ อันนี้นะตัวนี้สวย มีล็อกครบ ล็อกเด่นนะ ต่อมาเนาะเรามาดู01แต้ม1ไม่มีนะตัดไปเลยเนาะ05แต้ม5มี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 0มี5มันจะมีสูตร1973อันนี้ไม่มีนะ มีไม่ครบล็อกนะ แบบนี้สำรองนะ05แต้ม5อยู่นี่นะ06แต้ม6ได้อยู่นะ มี6อันนี้57 B ไม่มีใน B7 ไม่มีนะ57 579ไม่มีเนาะอันนี้ก็สำรองเลย แล้วก็07 07 T2 ไม่มีเนาะ อันนี้ก็สำรอง07แต้ม7นะแต้มได้นะ แต้มได้ เป็นสำรอง03 03 03 3 3ขาด B7 ไปเนาะ ขาด B7 แค่สูตรเดียว03เอาแต่ว่ามันไม่ได้แต้มเนาะตัดไปเลย03ไม่มีแต้มโอเคนะตัด ต่อไป05เอ้ยไม่ใช่15แต้ม6มี5มี5มี5 15มี036มี15มี15อันนี้เป็นสำรองนะมีไม่ครบล็อก15แต้ม6เอาสำรอง16แต้ม7เอาแต้มได้อยู่นะ มี6อันนี้ไม่มีใน B7 เนาะ16เอา สำรอง แต้มได้นะเนี่ยแต้ม7เนี่ย แต้ม8แต้ม8ไม่มีใน T2 สำรอง13แต้ม4แต้มมีนะออกไปแล้วนะ31 13จะมาไหมเอาถ้ามาเราลองเช็คดูซิ3ไม่มีใน B7 เนาะสำรอง5 5 5 5 5 6เป็น11เนาะ5 6เป็น11ตัดออกไปเลย5 7เป็น12มี5มี7มี5มี7ไม่มี036อ่ะสำรองไม่ได้ตัดนะเก็บไว้ให้ FC ได้เลือกสีเหลืองกับสีส้มเนี่ย ไอ้ที่ตัดนี่ไม่ได้แต้มเอาตัดทิ้งไปเลยนี่แต้ม8ได้นะมี5มี5มี3มี8ได้หมดแล้วมี3มี3มี5อันนี้ได้อยู่นะ5 5 8 5 3แต้ม8มี3มี3มี3มี5มี5แล้วก็มี5 3อันนี้ ได้2ชุด 35ก็2ชุดนี้เติมตัวนี้ไปเลข8ให้มันเป็นสีส้มไป ต่อมา6 7เป็น13ตัดไปเลย6 3แต้ม9ตัดไปเลย7 3แต้ม0เอาตัดไปเลยเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ชุดนะ13ชุด13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มีทั้งหมด13ชุด แล้วก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะ มี อาจารย์เลือกให้แค่2ชุดแล้วกัน2ชุด ฟันไปเลยนะใครชอบสูตรนี้3 3 5 5 3กับ93 3993กลับตัวด้วยนะกับ3553 2ชุดนี้ อุ้ยเสียงบรรทัดตกใจหมดนะอันนี้ก็คือแนวทางของเด่นเนาะ จะมีจากเล่ม T2 B7 แล้วก็98บางสูตรวางให้บางสูตรไม่ได้วางให้นะคะ แล้วเลขที่เราจะไม่ใช้เลยก็คือ482สำหรับงวดนี้คือแนวทางของเลขคู่ ที่ไม่อยู่ในครบ ล่างชุดขอรวยด้วยคน อาจารย์กำลังลดหน้าจอให้ FC ได้แคปไว้ ตามนี้เลยวันที่ดูข้างล่างก็ได้นะ16 กันยายน 2568 9339 แล้วก็5335บัตรนี้ได้2ตัวเลขแล้วนะคะสำหรับ จะไปลุ้นล่างนะคะลุ้นล่าง ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ